ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นสุดๆ มานำเสนอ การกลับมาของตำนานอย่างแท้จริง ใช่แล้วครับ Toyota Celica กลับมาแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า แอลมันไม่ได้เป็นแค่ชื่อเดิมที่นำมาใส่ในรถทั่วๆไปแต่ครั้งนี้ Toyota ได้สร้าง Celica ขึ้นมาใหม่หมดจดผสมผสานมรดกของรุ่นเดิมเข้ากับความทันสมัยที่ทั้งแฟนพันธุ์แท้และผู้ซื้อรุ่นใหม่ต้องชื่นชอบแน่นอน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย ตัวรอเรือถอถุง สองพันยี่สิบห้า Celica มาในสไตล์เตี้ยล้ำและดุดันที่ยังคงกลิ่นอายของรุ่นเก่าเอาไว้ แต่เพิ่มความล้ำสมัยเข้าไปแบบจัดเต็ม ไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวเฉียบพร้อมกระจังหน้าทรงเหลี่ยมที่ดูโฉบเฉี่ยว สปอร์ตจัดเต็มฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสายชัดเจน บวกกับซุ้มล้อที่ออกแบบมาอย่างดุดัน ทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตสุดๆ ยังไม่พอยังมีสเกิร์ตข้างที่มีช่องระบายอากาศ และสปอยเลอร์หลังที่ออกแบบอย่างแนบเนียนเพื่อช่วยด้านแอโรไดนามิก ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายซี่ซ้อนกันอย่างประณีตช่วยเสริมลุคให้ดูพรีเมียมแต่ยังเร้าใจโตโยต้าตั้งใจเต็มที่ให้ Celica รุ่นใหม่นี้ดูเร็วแบบไม่ต้องวิ่ง และดูทันสมัยทั้งวันนี้และในอนาคต ภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้กันครับ เมื่อก้าวเข้ามาจะสัมผัสได้ถึงความสปอร์ตผสมความหรูหราอย่างลงตัว เบาะทรงสปอร์ตออกแบบมาให้กระชับ รับกับสรีระหุ้มด้วยอัลกันตาร่าและหนังแท้พวงมาลัยทรงท้ายตัดและหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล ให้ feeling แบบรถสมรรถนะสูงโดยโตโยต้าได้นำแรงบันดาลใจจาก จี อาร์ Supra มาปรับใช้กับ Celica ตัวใหม่หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วใช้ซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมอัปเดต โอ ที เอ ได้อีกด้วยระบบไฟในห้องโดยสารสามารถปรับแต่งได้ เพิ่มความหรูหราแบบรถ Lexus ในตอนกลางคืนอีกทั้งยังมีการปรับปรุงระบบเก็บเสียงทำให้การขับขี่เงียบขึ้นแต่ยังคงได้ยินเสียงเครื่องยนต์เวลาเราต้องการ feeling แบบรถสปอร์ต พูดถึงขุมพลังกันบ้างนี่แหละไฮไลท์ของ Celica รุ่นใหม่เพราะมาพร้อมทางเลือกถึง สอง รุ่นเครื่องยนต์รุ่นพื้นฐานใช้เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบให้กำลังประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า แรงม้ามีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดสำหรับสายซิ่งตัวจริง ต้อง จี อาร์ Celica ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบให้แรงม้าสูงสุดเกือบ สามร้อยยี่สิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่จูนมาแบบพิเศษพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ จี อาร์ โฟร์ ที่ได้แรงบันดาลใจจากรถแรลลี่อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สี่จุดแปด วินาทีและการควบคุมที่เฉียบคมทั้งในโค้งหรือในสนามแข่ง โครงสร้างแข็งแรงช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive Suspension และพวงมาลัยให้ feeling ที่แม่นยำ Celica รุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่รถสปอร์ตธรรมดา แต่มันคือ รถของคนขับ อย่างแท้จริง เรื่องราคาก็ถือว่าน่าสนใจรุ่นพื้นฐานของ Celica สอง พันยี่สิบห้า เริ่มต้นประมาณ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งคุ้มมากเมื่อเทียบกับดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะส่วนรุ่น จี อาร์ Celica จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท แต่เมื่อดูสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ หรือแรงม้าขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ หรือแม้แต่ Nissan Z Toyota วางกลยุทธ์ให้ Celica รุ่นใหม่นี้สามารถดึงดูดทั้งกลุ่มวัยรุ่นใหม่ และคนที่มีความทรงจำดีๆกับรุ่นเก่า สรุปเลยครับ Toyota Celica สองพันยี่สิบห้า กลับมาอย่างยิ่งใหญ่มีดีไซน์ที่ล้ำสมัยอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและมอบสมรรถนะที่เร้าใจในขณะที่ยังคงจิตวิญญาณของ Celica รุ่นก่อนๆเอาไว้ได้อย่างลงตัวไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนเก่าของ Celica หรือเพิ่งเริ่มหลงใหลในโลกของรถสปอร์ตญี่ปุ่น รุ่นนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์กันหน่อยครับ ถ้าเป็นคุณจะเลือก Celica รุ่นใหม่นี้หรือจะไป จี อาร์ แปดสิบหก หรือ Supra ดี แล้วพบกันใหม่ในคลิป